สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ผมพามาพบกับเพอร์คูล่าฟาร์ม ฟาร์มที่สามารถจับปลาการ์ตูนได้ วันนี้ผมจะจับปลาการ์ตูนให้เพื่อนๆดูนะคะ อุ่นเก็บบรรยากาศมาฝากเยอะเลยชมไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ พอปลาการ์ตูนมันเห็นอุ๊มันก็ว่ายน้ำมาหาเลยค่ะน่ารักไหมคะเพื่อนๆ พออุ่นเอามือแหย่ไปปลาการ์ตูนก็มาตอดอุ่นเยอะเลย เห็นไหมคะอุ่นได้จับมันด้วยแต่ต้องจับมันแบบเบามือนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆที่มันเป็นสติกเกอร์ส้มๆที่ติดอยู่โอ้ที่เสื้ออุ่มมันคือสติกเกอร์สามารถเข้าไปในฟาร์มได้ นี่แม่อุ่นจับ ปลาฉลามด้วยมือเปล่าเลยค่ะนะคะแม่อุ่นสุดยอดไหมคะ อันนี้อุ่นกับพี่ชายกำลังแข่งกันว่าปลามันจะมาหาใครเยอะกว่ากัน นี่ค่ะแม่อุ่นเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเยอะเลย ปลาแล้วก็ไม่รู้ค่ะอุ่นจำไม่ได้ ส่วนนี้ปลาดีโม่นะคะ ส่วนนี้ปูเสฉวนค่ะ อาจจะพูดไม่ชัดนะคะ แต่เพื่อนๆให้ฟังเป็นปูเสฉวนนะคะ ส่วนอันนี้คือปลากระเบนนะคะ อันนี้ปลาฉลามนะคะ แต่อุ่นจำไม่ได้ว่าชื่อปลาฉลามอะไร อันนี้พ่อแม่พันธุ์ปลาการ์ตูนค่ะ อันนี้ปูก้ามดาบค่ะเพื่อนๆ นี่ปลาตีนค่ะ แต่จะไม่เห็นตัวมันนะคะ นี่ไงตัวปลาตีน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะมีคลิปเล่นทะเลกับคลิปไปสวนนงนุชค่ะ ติดตามชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย